โอ้ มาแล้วครับมาแล้วโอ
โอ้ย้
ย
อุ้ย2 กิโลกว่า ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
นะครับก็ค่ำคืนนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ สวัสดีครับผมเล็กยาลาและก็บ่าวจักรพาลุยนะครับก็วันนี้พาท่านผู้ชมมาตกปลาสวายตอนกลางคืนกันอีกแล้วนะครับก็เหยื่อเดิมนะครับท่านผู้ชมอาหารปลากินพืชผสมกับอาหารแมวเมียงแมวนะครับก็ตกแบบ นี่ครับ ตัก เบ็ด ขาไก่นะครับขาไก่สามตา
ขาไก่ขาโจ๊ก <laughs>
หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเชาะมาลีก็ได้นะครับ เรียกแต่ว่าไอ้นี้ก็คือเบ็ด สามตะขอแบบนี้ก็คือทำเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ถ้าว่าที่ร้านก็มีขายนะครับไปบอกเขาว่าเอาเบ็ดกระสือหรือว่าเบ็ดขาไก่นะครับแต่ถ้าว่าเราทำเองเราก็ถักแค่สามตานะครับแต่ถ้าว่าไปซื้อที่ร้านส่วนมากมันก็จะมี5ตา6ตา8ตานะครับ3ตามันจะไม่มีนะครับแต่ถ้าว่าเราทำเองก็คือเราทำแค่3ตาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับถ้าว่าทำเป็นก็ทำ4ตา5ตาก็ได้แต่ผมใช้ก็คือ3ตานะครับ ก็ตาเบ็ดที่ใช้ก็เบอร์ นี่ครับท่านผู้ชมตาเบ็ด เบอร์13นะครับตาเบ็ดเบอร์13แบบมีรูนะครับมีห่วง แล้วก็ก้านสั้น เอาเดี๋ยวก็ลงเบ็ดกันเลยนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าห่างหายไปก็ นานแล้วใช่ไหมสวัสดีครับผมเล็กยาลา
ครับผม
หลายคืนแล้วนะ
หลายคืนแล้วติดธุระช่วงนี้
โอ้ เป็นเดือนแล้วนะครับ
เป็นเดือน
ไม่ได้มา
พอดีลูกปิดเทอมด้วยพาลูกเที่ยวอยู่
ก็ ใช่ ก็วันนี้ก็คือมา
ก็ เห็นได้โอกาสดีค่ำคืนนี้ก็มาตกเล่นๆ
ตกเล่นๆแล้วก็ มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนด้วย
ครับ
เอาลงเบ็ดกันดีกว่าครับ
สวยครับ
ดีครับท่านผู้ชม
ระดับมืออาชีพครับผม ถ้ายืนถ้าโยนก็เป็นต่อแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับ รอรับชมครับท่านผู้ชม
ถ้าไม่ได้ตัว ก็อย่าว่ากันนะครับถือว่ามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนกัน
ครับผม จุกลู จุกลู สวายครับติดครับติด โอ้ โอ
ลากงูไปเลยครับโอ้ยท่านผู้ชม
้
โอ้ย
มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ติดแบบเงียบๆครับผม
ติดแบบเงียบๆโอ้ย
โอ้
เล่นสายโยนตั้งนานเลยครับท่านผู้ชมโอ้ย
โอ้
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
สะบัดน้ำ
โอ้ย
โอ้ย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 ไปไปไป
โอ้ย <laughs> ใส่2 กิโลครับ
โอ้ย
นั่งบ่นว่าเงียบจังวันนี้
เงียบเงียบเงียบพอมาดูสายยน
โอ้เดี๋ยวนี้มันฉลาดขึ้นเยอะครับ
ตลาดขึ้นเยอะครับ
โอ้ โอ้ สุดยอดเลยพี่เนนบูนครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะ2 กิโลครับ
โอ้โหท่านผู้ชม มาแล้วครับผม
มาแล้วครับมาแล้วโอ
โอ้ย้
ย
อุ้ย2 กิโลกว่า
ดูครับท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้ย เฮ้ย
ดูตาครับตาแดงแป๊ดเลยครับ
โอ้ ย เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอดเลยครับพี่หลาม สุดยอดเลยครับพี่เดนบูย โอ้ ว่าสายทำไมสายยน
ไม่นึกไม่ฝันเลยครับ
โอ้โห โอ้ใหญ่นะ
ย่อยย่อยย่อย
โอ้โหท่านผู้ชมดูครับตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
โอ้โห โอ้โห
ที่ได้มานะครับ
ดูครับจับไม่โลบเลยครับโอ้โหท่านผู้ชม
โอ
โอ้้ยยกไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โหใหญ่ใหญ่
ใหญ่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 นัดเลยตัวนี้
โอ้ย
2 กิโลกว่าตัวนี้
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชม
2 กิโลกว่าครับผม
โอ้โห นี่ครับ โอ้โห
มาได้ไงนี่
โอ้โหใหญ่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  ใหญ่จริงตัวนี้ โอ้โห ท่านผู้ชม อือหือ
หวานเจี๊ยบครับผม
เจี๊ยบ โอ้โห ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โนซะโยนตอนไหนเหลวดีดิไปเล่ โอ้โห
โอเคครับ
โอ้โห
ตาแดงผิวสวยครับ เนื้อสดเนื้อหวานแน่นอนเลยครับถ้าเอาไปทำแกงส้ม
โอ้โหดูครับติด โอ้โห ติดเต็มปากเต็มคำเลยครับดูครับ
มันไม่ลากนะ มันฉลาดขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้
มัน
มันกินแล้วมันวิ่งสวนเข้ามาไง
ใช่ก็ตอนที่ว่าผมดึงเมื่อกี้อ่ะคิดว่ามันไม่ติดแล้วอ่ะแต่พอลงดีที่ว่า ผมยักไงถ้าว่าไม่ยักจริงก็
น่าจะหลุดนะ
เรียบร้อยนี่ลองยักดูแล้วก็ลองหมุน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 โอ้อยู่นะครับท่านผู้ชม โอ้โหใหญ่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  โอ้โห ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ใหญ่ ใหญ่จริงครับตัวนี้โอ้โห
ดูครับ โอ้โห
บะเฮกเลยตัวนี้
โอ้โห
พี่หลามเลยครับผม
พี่ลาพี่เน้นบูนเลยครับ
โอเค
โอเคครับผม ลุ้นตัวใหม่กัน โอ้โห ครับท่านผู้ชมก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ได้มา1แต้ม1ตัว ก็จังหวะโดนที่ว่าลงเบ็ด ไป ครั้งแรกนะครับตีลงไปไม่ทันถึง15นาทีนะครับกำลังนั่งหมูกันอยู่กับสวัสดีครับผมเล็ก ยะลานะครับก็พอว่ามาดูเบ็ดเอ้าสายหย่อนตอนไหนแล้ว ก็เลย วัดดูยักดูนะครับเอาติดนะครับท่านผู้ชมก็เปิดกล้องถ่ายเกือบไม่ทันนะครับเกือบไม่ทันช็อตเด็ดๆก็ลาก แรงนะ
แรงมากเลย
ลากแรงมากเลยนะครับก็ ตอนที่ว่ายักษ์ปลาครั้งแรกก็คือถ่าย ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมมาทันช็อตที่ว่าปลาอยู่ถึงฝั่งแล้วแต่ว่าก็เห็นตอนที่ว่ามัน สู้เบ็ดตอนมันดึงเบ็ดนะครับก็ถือว่ามีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับค่ำคืนนี้เอาดูผลงานกันครับ
ไซส์ประมาณ2 กิโลครับ
ใช่ครับตัวนี้
2 กิโลกว่า
คือใหญ่สุดที่ว่าได้มาเลย
ชัดเจนครับพี่เนนบูน
บ้าหลุดไปแล้ว
<laughs>
นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่จริงนะ
ใหญ่มากเลยครับผม
ดูครับตัวนี้โอ้โห
โอ้โห พี่หลามเลยตัวนี้
น่าจะ2 กิโลขึ้นนะครับ ตัวนี้ดูครับโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม ได้แกงส้มอีกแล้วนะครับนี่นะครับแต่ว่าออกมา ก็คือ ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าว่าว่างนะครับวันไหนที่ว่า ไม่ได้มันก็มีนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ไม่เคยพลาดไม่เคยผิดหวังนะครับก็ฝากเหยื่อผมไว้ด้วยนะครับเหยื่ออาหารปลากินพืชผสมกับอาหารแมว แมวนะครับถ้าว่าท่านผู้ชมอยาก ดูวิธีการทำเหยื่อก็
ย้อนกลับไปดูคลิป
ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับเพราะว่าผมก็มีคลิปอยู่นะครับได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับวิธี
เก่าๆ
การทำเหยื่อตกปลาสวาย นะครับ ผลงานก็บ่อนี้ก็ ที่ตกมาก็ประมาณกี่ตัวแล้ว
ประมาณ 30-40 ตัวแล้ว
ผมว่าประมาณ
อย่างน้อยๆนะ
อย่างน้อยๆก็ประมาณ40ตัวขึ้น
ครับ
นะครับที่ว่านับได้นะครับท่านผู้ชมไอ้ที่นับไม่ได้นี่ก็หลายตัวอีกนะครับก็ผมว่า เกือบ100แล้วครับ บ่อนี้นะครับเหยื่อก็คือสูตรเดิม โอเคครับก็ ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวัสดีครับผมเล็กยาลาและก็บ่าวจักพาลุยด้วยวันนี้ก็ ลากันก่อนครับผมสุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่เนนบูน
หมานหมานกับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม